ปัญหาที่ทุกคนต้องเจอเวลาทำงานอยู่ที่โต๊ะทำงานเนี่ยก็คืออาการปวดตาหรือว่าอาการที่สายตาของเราล้านะครับหนึ่งในวิธีการแก้ปัญหานี้ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการจัด lighting ให้เหมาะสม จัดให้มันมีแสงสว่างมากพอที่จะมาถนอมสายตาของเรานะครับวันนี้ผมก็จะมาแชร์ของ สอง อย่างด้วยกันที่มาช่วยแก้ปัญหานี้ได้แบบ perfect พอดีเลยนะครับมาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยก็คือเจ้า BenQ ScreenBar Plus นะครับจะเป็น light bar ที่มาแขวนอยู่บนมอนิเตอร์สำหรับคนที่ใช้งานอยู่ที่โต๊ะคอม คือส่วนตัวผมเองมองก็เคยใช้ light bar มาหลายรุ่นหลายยี่ห้อเหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่าเจ้า BenQ ScreenBar Plus เนี่ยมันมีงานประกอบที่คุณภาพดีที่สุดเลย ก็คือมันรู้สึกว่าพรีเมียมมากๆ จากวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยบวกกับพลาสติกนิดๆนะครับ คุณภาพแล้วก็สัมผัสโดยรวมเนี่ยก็คือรู้สึกว่ามันพรีเมียมแล้วก็คุณภาพดีแข็งแรงมากๆครับ แล้วตัวดีไซน์ของมันที่ผมชอบมากๆเนี่ยก็คือตัวที่หนีบติดกับจอนะครับ มอนิเตอร์ที่ผมใช้เนี่ยความบางมันจะอยู่แค่ประมาณหนึ่งเซนเท่านั้นไอตัวหนีบของ ScreenBar Plus เนี่ยมันก็ยังสามารถหนีบได้แน่นดีไม่มีปัญหานะครับ อันนี้มอนิเตอร์ที่บางขนาดนี้ก็ยังหนีบได้ก็คือคิดว่ามอนิเตอร์ทุกอันก็สามารถหนีบได้หมดนะครับ เพราะตอนอ้าออกมาเนี่ยก็คือได้หนาพอสมควรด้วยสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ light bar นะครับ การใช้ light bar เนี่ยมันมีประโยชน์อยู่ สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกเนี่ยก็คือประโยชน์ตรงๆของมันนะครับ มันช่วยถนอมสายตาของเรา การที่เราติดไฟอยู่บนตรงกลางของโต๊ะคอมตรงมอนิเตอร์เราเนี่ย มันทำให้ทั้งโต๊ะของเราสว่างไปด้วย แล้วแสง top down ที่ออกมาจากด้านบนมอนิเตอร์ของการใช้ light bar เนี่ย มันต่างกับแค่เปิดไฟในห้องให้สว่างเฉยๆ ตรงที่มันแทบจะไม่ทำให้เกิดเงาเลยนะครับ หมายความว่ายกตัวอย่างเช่นเวลาเราเขียนหนังสือหรือว่าอะไรอย่างนี้เนี่ย ก็คือเงาจากมือเราจะไม่ไปบังสิ่งที่เราเขียนอยู่นะครับ แล้วอย่างหนึ่งส่วนตัวผมคิดว่าแสงไฟแบบ top down แบบนี้เนี่ยก็คือทำให้ของทุกอย่างบนโต๊ะเราดูดีหมดเลยนะครับ คือมันจะเป็นการทำให้ทุกอย่างบนหน้าโต๊ะดูสว่างเท่ากันหมดเลย ประโยชน์ที่สองเนี่ยก็คือมันประหยัดที่มากๆนะครับ คือมันให้แสงสว่างอย่างที่บอมบอกไปเลย โดยที่ไม่กินที่บนโต๊ะเลยสักนิดเดียวนะครับ ถ้าเทียบกับโคมไฟธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็คือมันอาจจะต้องเอามาตั้งบนโต๊ะหรือว่าหนีบกับโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็คือจะกินพื้นที่ไปนิดนึง แล้วโคมไฟพวกนั้นก็มีโอกาสหันมาแยงตาเรา หรือว่ามันก็ให้ไฟที่มันไม่ใช่เท่ากันทั้งหมดทั้งโต๊ะด้วยนะครับ คือโคมไฟแขวนจอมันจะเหมาะกับการใช้งานที่โต๊ะคอมมากๆ แต่สิ่งที่ทำให้ไอ้เจ้า BenQ ScreenBar Plus มันพิเศษกว่า light bar อื่นๆเนี่ยก็คือตัว knob นะครับ อย่างแรกคือมันเอาไว้ให้เราสามารถปรับเปลี่ยนอุณหภูมิสี หรือว่าความสว่างของโคมไฟได้นะครับ โดยการปรับมันก็คือหมุนที่ knob เลยก็คือสะดวกมากๆนะครับ แล้วมันจะมีไฟ indicator บอกด้วยว่าเรากำลังปรับความสว่างหรือว่าปรับอุณหภูมิสีอยู่ ถ้าขึ้นฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือจะเป็นปรับความสว่าง ถ้าขึ้นฝั่งขวาจะเป็นปรับอุณหภูมิสีนะครับ โดยการเปลี่ยนโหมดการปรับเนี่ยก็คือกดปุ่มที่ทางขวา มันก็คือจะให้เลือกว่าเราอยากจะเลือกปรับอะไรครับ แต่ว่านอกจากนั้นนะครับ ถ้าเรามาดูที่ปุ่มทางซ้ายเนี่ยมันจะเป็นปุ่มการปรับแบบ Auto Adjustment ครับ พอเรากดปุ่มนี้มันจะอ่านค่าจาก Ambient Sensor ที่อยู่บน knob ของเรา จากนั้นตัว ScreenBar Plus มันก็คือเหมือนจะ refresh นิดนึง เสร็จแล้วก็เปิดไฟในความสว่าง แล้วก็อุณหภูมิสีที่เหมาะกับสถานการณ์ตอนนั้นนะครับ คือนี้เป็นฟีเจอร์ที่ smart และผมรู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆ เพราะบางทีเปิดไฟเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราควรจะเปิดไฟความสว่างเท่าไหร่ หรือว่าอุณหภูมิสีที่เหมาะสมกับบรรยากาศในตอนนี้เนี่ยมันคือเท่าไหน อันนี้แค่กดปุ่มเดียวมันก็อ่านค่าแล้วก็ปรับอุณหภูมิสีแล้วก็ความสว่างที่เหมาะสมให้เลย ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่มาช่วยถนอมสายตาแบบแท้จริงนะครับ พอทำงานไปเรื่อยๆระหว่างวันแล้วมีสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็สามารถมากดปุ่มนี้เพื่อ refresh การตั้งค่าได้ตลอดเวลา ให้มันเป็น setting ที่เหมาะกับตอนนั้นได้ตลอดเวลาเลยนะครับ โดยตัวทั้ง setup ของเจ้า ScreenBar Plus ทั้งตัวโคมไฟด้านบน แล้วก็ตัว Dial เนี่ยก็คือถือว่ามินิมอลมากๆนะครับ เวลาจะ plug power หลักก็คือแค่เสียบกับ ยู เอส บี A หนึ่ง รูกับคอมของเรานะครับ ก็คือมันจะให้พลังงานทั้งตัว Dial แล้วก็ตัวไฟได้เลยสำหรับคนที่ใช้งานโต๊ะคอมแบบ Screen Time เยอะๆเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรียนออนไลน์นั่งทำงานหรือว่านั่งเล่นเกมเนี่ยก็คืออันนี้จะมาช่วยถนอมสายตาของเราได้ดีมากขึ้นนะครับแต่สำหรับใครที่อยากได้โคมไฟที่มาช่วยถนอมสายตาในรูปแบบที่มันดูดั้งเดิมกว่านี้หน่อยเนี่ยก็คือจะมีเป็นเจ้า BenQ WiT Desk Lamp นะครับตัวนี้มันจะเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะที่มันมีฟีเจอร์เหนือกว่าโคมไฟตั้งโต๊ะทั่วไป ซึ่งเดี๋ยวบอมพูดถึงนะครับ แต่ว่าอย่างแรกที่บอมสังเกตเห็นได้เลยเนี่ยก็คือบอมชอบดีไซน์มันมากๆเลยนะ มันดูล้ำมันดูแบบทันสมัยกว่าโคมไฟทั่วไปมาก เรื่องคุณภาพการประกอบก็รู้สึกว่าพรีเมียมคุณภาพดีอีกเหมือนกันเหมือนเจ้า ScreenBar Plus เลย ก็คือมันผลิตจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับ และตัวแขนของโคมไฟก็ทำมาจาก zinc alloy ยกรวมโคมไฟทั้งอันรวมฐานด้วยเนี่ยก็คือน้ำหนักมันค่อนข้างหนักเลยนะครับ ซึ่งบอมคิดว่ามันเป็นเรื่องดี มันทำให้รู้สึกว่าใช้งานได้แบบมั่นคงแข็งแรงมากๆ แล้วก็หมุนไปหมุนมาก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะล้มเลย แล้วที่บอกว่าหมุนไปหมุนมาเนี่ยก็คือได้หมุนไปหมุนมาบ่อยๆแน่ๆนะครับ เพราะว่าตรงขาของมันเนี่ยสามารถ adjust ได้หลายแบบมาก ตรงข้อต่อเนี่ยก็คือสามารถหมุนปรับได้ทั้งสองข้อต่อ เสร็จแล้วตัวฐานเนี่ยก็หมุนได้เกือบ สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนกัน แล้วที่สำคัญเนี่ยตรงหัวโคมไฟเองมันจะมีเป็น ball head อยู่นะครับ ให้เราสามารถปรับเข้ากับการใช้งานของเราได้แบบยืดหยุ่นมากๆ และตรงตัวแถบไฟของโคมไฟเองที่มันมีรูปร่างหน้าตาเหมือนรอยยิ้มเนี่ย นอกจากมันจะทำให้หน้าตาของโคมไฟมันดูพิเศษ แล้วก็ดีไซน์ unique กว่าโคมไฟอื่นๆแล้วเนี่ย มันยังมีฟีเจอร์ด้วยนะครับ คือที่เขาดีไซน์ออกมาให้มันเป็นรูปรอยยิ้มแบบนี้เนี่ย ก็คือมันทำให้โคมไฟมันส่องสว่างได้กว้างมากขึ้นนะครับ ไอตัวองศาของแสงที่ออกมาเนี่ยก็คือกว้างถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะครับ หรือว่าครอบคลุมพื้นที่โต๊ะเนี่ยถึง เก้าสิบ เซน ไอที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าโคมไฟตั้งโต๊ะธรรมดาเนี่ยมันจะส่องสว่างแค่บางส่วนของบนโต๊ะ อันนี้ก็คือไม่ใช่โคมไฟธรรมดานะครับ เพราะว่ามันส่องสว่างได้กว้างทั่วหน้าโต๊ะจริงๆ แล้วนอกจากนั้นมันยังไม่หมดนะครับ มันยังมีฟีเจอร์ที่ทำให้มันดูพิเศษกว่าโคมไฟธรรมดาอีกด้วย อย่างแรกก็คือตัว ring ด้านบนของมันนะครับ เวลาเปิดปิดโคมไฟอันนี้เนี่ยก็คือแค่แตะที่ตัว ring นะครับ มันก็คือจะเปิดหรือว่าปิดไฟ แล้วเวลาจะปรับความสว่างหรือว่าอุณหภูมิสีของแสงเนี่ยก็คือปรับจาก knob ด้านบนนะครับ เวลาจะเปลี่ยนโหมดการปรับก็แค่กดลงไปที่ knob หนึ่งทีครับ ก็คือจะเปลี่ยนโหมด แล้วฟีเจอร์ smart ของมันเนี่ยก็คือมันจะเหมือนตัว ScreenBar Plus ด้วยนะครับ ก็คือถ้ามาดูใต้ตัวโคมไฟเนี่ยมันจะเห็นว่ามีเซ็นเซอร์ Ambient Light อยู่นะครับ พอเราแตะค้างที่วงแหวนเนี่ยตัวโคมไฟมันจะเข้าสู่ Auto Lighting Mode นะครับ แล้วก็จะเก็บข้อมูลของเซ็นเซอร์ข้างล่างแล้วก็ปรับความสว่างให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม แล้วก็สภาพแสงในตอนนั้นนะครับ โหมด Auto Lighting เนี่ยก็คือจะแบ่งเป็นอีก สอง โหมดย่อยๆด้วยนะ ก็คือจะเป็น Book Reading กับ Digital Reading ก็คือดูได้จากสถานะไฟที่มันขึ้นได้เลยโหมด Book Reading เนี่ยก็คือจะใช้แสงในโทนสีที่เย็นหน่อยนะครับ แต่ว่าในทางกลับกัน Digital Reading ก็คือจะใช้แสงในไฟที่โทนอุ่นหน่อย เวลาแสงในสภาพแวดล้อมรอบตัวเรามันเปลี่ยนไปเนี่ย ก็คือความสว่างมันก็คือจะปรับให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ ก็คือฟีเจอร์พวกนี้มันเป็นฟีเจอร์ที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะครับ แล้วส่วนเรื่องดีไซน์ของมันเนี่ยบอมคิดว่ามันเป็นดีไซน์ที่unique มากๆ แล้วก็เอามาตั้งในห้องเนี่ย มันถือว่าเป็น statement piece ชิ้นหนึ่งได้เลยนะ มันเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งไปเลย มันไม่ใช่แค่โคมไฟธรรมดา ของทั้งสองชิ้นก็เป็น premium option ที่ดีเลยนะครับ ถ้าใครอยากประหยัดพื้นที่แล้วก็มี screen time เยอะๆเนี่ย ก็คือเลือกเป็นเจ้า BenQ ScreenBar Plus นะครับ ส่วนสำหรับใครที่อยากได้โคมไฟตั้งโต๊ะที่ไม่ธรรมดา แล้วก็มีฟีเจอร์เยอะๆ ที่สำคัญดีไซน์unique เนี่ย ก็คือเลือกเป็นเจ้า BenQ WiT Desk Lamp ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe bomyanapat ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ